สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เวียนว่ายตายเกิดมาบนโลกนี้ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยาก ต้องมีบุญมาก อุปมาเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ดำน้ำอยู่ในทะเลที่ลึกและกว้างใหญ่ไพศาล ท่ามกลางทะเลอันเวิ้งว้างนั้น มีห่วงเล็กๆ ขนาดใหญ่กว่าหัวเต่าหน่อยหนึ่ง ลอยอยู่หนึ่งห่วง ทุกๆ100 ปี เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมาจากทะเลครั้งหนึ่ง ซึ่งโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมา แล้วหัวสวมเข้ากับห่วงพอดี ยากเพียงใด แต่โอกาสนั้นก็ยังมีมากกว่าการที่เหล่าสรรพสัตว์จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์